ก็สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ทิดชื่นพาเลาะอีกแล้วครับ แต่ว่าสิเลาะไปฮอดไสนั่น ก็ติดตามไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเลาะไปหยัง <laughs> มื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วครับ นี่คืออุปกรณ์ในการที่สิเตรียมไปเลาะก็มีข้าวเจ้า ข้าวเหนียว แล้วก็น้ำปานะ น้ำปานะ หลายสิ่งหลายอย่าง นี่ก็มีเนื้อหรือซี้น เขียง มีด ส้ม ผลไม้ หลายอย่าง ที่สิเตรียมไปเลาะครับมื้อนี้ เบิ่งว่าสิเลาะไปเฮ็ดอันใดแหน่ มีฮอดสาดเตรียมไปครับ ติดตามไปเบิ่งนำกันครับว่าสิไปเลาะแนวใด ไป เดินทางครับ นี่อุปกรณ์การเดินทาง ทางออก นี่ทางไปครับ เบิ่งว่าสิพาไปเฮ็ดอันใด เบิ่งไปนำกันครับ มือกับบ่นิ่งบ่นิ่ง กำลังออกจากบ้านครับ พู้นทางกลับบ้าน โอ้ แต่กี้มันเพิ่นเปียกโชว์ ฝาตก เดี๋ยว ฝาตก มึง แบบแม่น้ำปานะหลุดหาย ลงไปทางพี้เถาะ ไปครับ เดินทางครับ ว่าสิไปเฮ็ดใด เบิ่งนำกัน ติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ทิดชื่นพาเลาะอีกแล้วมื้อนี้ รถดับซ้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกัน ถ้าเกียร์อีกอะ โอ้ย แล่นลงจากเนินมาก็มาดับรถ รถก็ได้ ได้กินบ่เนาะของเทิงรถนี่เนาะ ไปต่อครับ บ่ทันได้ฮอดนา ไปต่อ โอ้ย ลมได้มาแฮงแต่ก่อนฝนสิตกอีกอยู่เนาะ ฮอดนาเพิ่นก่อน โอ้ย ลมแฮงเป็นตาสงสารเขาแท้เนาะ เขาพี่น้อง เป็นเขาที่ทาง ไปแล้ว เพิ่นหว่านก่อน ของเพิ่นกำลังงาม กำลังงามเลยครับ มา มา หมู่เพิ่น ขอพาหน้ามานี่นี่เด้อ แล่นถนนใหญ่บ่ได้ นี่ครับ เตรียมของ ไปทานแล้วละมั้ง รถ ไปดูหน้า ทาง พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวเบิดทาง ลมจังได๋มาขึ้นบาดบาด พี่น้องเอ้ย แล้งคักแล้งแน่ หว่านข้าวกะหว่านตอนนี้ดอก หว่านก่อนกะเกิดมางามแล้วกะเหี่ยว เนี่ย เหี่ยวเบิดข้าวเพิ่น พี่น้อง ลงไปพุ่นดอก เหี่ยวเบิดเอาโลด ฮอดป่ามันก็ฮอดทางเลี้ยวพุ่นละครับ อยู่ฟากป่าไม้สูงๆ พุ่นละนาก็เลย ไป ลุยนำทางไป ทางยากโพดพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดนาก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าพากันมาหยัง มานาก็สิหว่านข้าวตั๊วเพิ่นว่า มาพี่น้อง กำลังสิลงไปหว่านข้าว โอ้ รถก็จอดอยู่ไกล แต่ว่าเชฟเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวสู่กิน แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าใกล้ไฟบ่ได้ครับ มันต้องกินดิบอย่างเดียว นี่เชฟ อันนี้เชฟแก้วครับ นี่เชฟแก้ว
ดังไฟไม่โคตร
เชฟแก้ว อันนี้เชฟแก้วครับนี่ กำลังเฮ็ดแจ่ว แต่ว่ากินก่อนสิลงไปหว่านข้าว อันนี้ก็อุปกรณ์
ว่าสิบ่วาบแม่นบ่
อุปกรณ์ <laughs> มันบ่แม่นดอก คันบ่วาบเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่แม่น มันต้องวาบก่อนอยู่ดี
ขับรถเนาะ
ขับรถเฮาก็อย่าสวาบจนมันอันไปบ่เป็นตั๊วเนาะ
ขับรถหางเที่ยงมื้อแรก ข่อยเมามาจากคลองหาด
นี่แหละครับ อุปกรณ์ อันนี้คือน้ำปานะที่เตรียมพร้อม
หมู่เป่าลูกโป่ง
โอ้ย มีปัญหาดอก
นี่ อันนี้ซี้น
หน้าสันเพชรว่าซั่นนะ
ซี้นว่าสิจ้ำจุ สิบ่เฮ็ดใส่
สันเพชรไหน ใส่ว่าสิว่าอีกอะ
ไฟครับ
อันเก่าเอาของ
มาฮอดแล้วพี่น้อง เบิ่งว่าสิเฮ็ดหยังกันนี่ <laughs> ทุ่งนาแห้งแล้ง นี่ทีมงานกำลังมา กำลังมาฮอด นี่ข้าวปลูกครับ ข้าวปลูก กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ครับพี่น้อง ปรึกษากันอยู่ว่าสิเอาทางใดดี เบิ่งทีมงานเพิ่น
เอารถมา เขาต้องแบกเขาใส่รถเขา
มาฮอดแล้วก็เดี๋ยวเตรียมการครับพี่น้อง เตรียมการจักแป๊บหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง กำลังหว่านข้าวนำตามเลยเด้อ สิหว่านข้าวให้เบิ่ง นี่ล่ะ จักสิเกิดบ่เกิดของเพิ่นบ่รู้ มื้อนี้มาซอยเพิ่นซื่อๆ บ่แม่นของเจ้าของ มื้อนี้มาซอยเพิ่นหว่านข้าวครับ พี่น้องนำเบิ่ง เดี๋ยวพุ้นละบัดข้าวงามบัดนี้สิเฮ็ดให้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันฝีมือเติบอยู่คือกันละหว่านข้าว พี่น้องหรือว่า FC อยากได้ไปว่านข้าวซอยกะ ติดตามกดติดตามได้สิไปว่านซอยผู้ใดได้ว่านข้าว แรงแรงพี่น้องเอ้ยทางนี้แรงครับ สิเดือน8เลยบ่ทันได้ดำนาอยู่ยังได้ว่านข้าวเสืออยู่ ว่านไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ เกิดบ่เกิดก็เสี่ยงเบิ่ง มื้อนี้มาซอยเพิ่น มันสิเกิดได้ซ้ำใดก็เบิ่ง ปีนี้แล้งก็ทุกปี เข้าไปนี่ฝนยังบ่ทันมาจักเทื่ออยู่
โอ้ เจ้าใส่ขึ้น
ล่องพอดี กำลังหว่านข้าวพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่พูดล่ะ แต่ว่าก็สิคือกันนี่ล่ะหม้องใดก็ได้
บ่ไอ้ เจ้าฮอดร่องบ่ให้ข่อยฮอดร่อง
นี่เฮาฮอดร่องเฮาหว่านฮอดร่อง นี่เห็นไหมตัวหว่านจากร่องกายไปเลย
บ่ท่านนี่คือบ่มีซั่นดอก
ไอ้หัวก็ลงจากนี่มา นี่ล่ะพี่น้อง วิถีบ้านๆเฮาหว่านข้าว ก็จังซี่ล่ะทุกมื้อนี้นาดำหายากแล้ว มีแต่ส่วนมากสิเป็นนาหว่าน หว่านกันแบบนี้ล่ะไถหูดไปแล้วก็หว่านหว่านแล้วก็ ปั่นลอตเตอรี่รถเพิ่น เตรียมจะมาปั่นให้แล้วอันนี้มีหน้าที่หว่านไว้ซื่อๆ เบิ่งในการหว่านกะมีเท่านี้แหละพี่น้อง ทำนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ่งใหม่ตอนจบมันสิเป็นจังได
เขาได้เต็มห้องบ่เขาได้เต็มห้องบ่
ครับ เต็มบ่ได้แต่ห้องนั่นล่ะห้องว่าที่ปลูกหญ้าบ่ได้
ห้องนั้นบ่เอา ห้องนั้นบ่บ้าน
ครับ ขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ก็ให้รถเพิ่นปั่นครับนี่ทักทายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายเพิ่นใน
สวัสดีครับ
FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ เจ้าของนาครับเจ้าของนาเพิ่นผู้บ้านเขาครับน้องไส้ครับ
ครับผม สันเพชรครับ
สันเพชรสวรพินครับแชมป์ราชดำเนินจักร้อยจักปอนด์
108 ปอนด์
108 ปอนด์ครับ
จูเนียร์ไฟเวท
ครับตั้งแต่สมัยพศเท่าไหร่ปะ
รุ่นจูเนียร์ไฟเวท ได้แชมป์พ.ศ. 2538
ครับบัดนี้เพิ่นก็มาเป็นโคบานเลี้ยงงัวเฮ็ดนาอยู่บ้านครับ นี่นาเพิ่นครับตอนนี้ก็มาซอยวานครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับนี่ตัวจริงเสียงจริงเพิ่นแล้วครับสันเพชรสวรพินครับตามที่เคยติดตามเพิ่นมาตลอดนะครับ ตอนนี้ครับขั้นตอนการต่อไปก็คือ ใส่ผานโรตารี่ครับปั่นเอาเลย ปั่นเอาเลยปั่นถ่าฝนก่อน ปั่นขาหญ้าถ่าฝนก่อน
บ่แท้ลูกแท้สันเพชรบ่
โอ้ลูกไส้สันเพชรอันบ่ประโยชน์หรอกครับนั่นมาว่านเขาก็บ่เป็นครับ <laughs> มาแบกเขาให้ซื้อครับ ครับนี่ครับ อันนี้ใส่โรตารี่ปั่น ยกมือหน่อยยกมือหน่อยโชเฟอร์ยกมือหน่อย ครับนี่โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ ครับแกเยี่ยมเลยครับนี่คือการปั่นครับปั่นโรตารี่หลังจากหว่านข้าวเสร็จครับ นี่ครับหลังจากหว่านข้าวเสร็จก็ปั่นโรตารี่ ปั่นโรตารี่แล้วก็รออย่างเดียวแหละครับบัดนี้ก็สิรอถ่า บัดไอ้ รอถ่าบัดอัน ถ้าเกี่ยวถ้าใส่ปุ๋ยพุ่นล่ะครับนี่ครับจักที่จักห้างได้ขนาดได้กะนี่แหละครับตามนี่ ตามที่เคยหว่านไว้ครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับตามที่ติด ขอบคุณ FC ครับที่กดติดตามครับติดตามเบิงทิดชื่นพาเลาะครับ คลิปหน้าบ่รู้ว่าสิพาเลาะไปไสกะขอติดตามเบิ่งเด้อครับ ติดตามครับสวัสดีครับแค่คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ